สวัสดีสวัสดีพี่เอฟซีมิตรทุกคนเนอร์วันนี้ก็พบก,กับช่องของดิมดาสาวน้อยลองซานเมื่อนี้ทุกคนน้องดิบจะพาทุกคนไปใช้บาทพอแล้วว่ะไปเบิงมาแล้วเพิ่นมีแต่สองสามบาทเอ้ยหนึ 1, <ม>่งหัสองบาทเท่าว่าบ้านเฮาอันพอหน่อยเนแล้ควคนเนาะนี่ก,ก่อนแล้วพอแล้วเอาหมักม่วงใส่นอยิ <c oughs> ่งไม่น้องดิบก็บ่เคยหมักม่วงใส่ยบาทจากเทื้อพอแล้วงอย่างนี้ไม่เคยใส่ สบายดีเด้อนี่พอแล้วเอาเสียบบาทเข่าพันศาเหมือนน้องดีดสบายดีเลยน้องดีสบายดีเลยสบายดี good morning หน่อยขนาดเลยไปทุกคนเดี๋ยวเ่าไปซื้อบาทกันเดี๋ยวเรื่องของลูกเอาเซกระต่ากันได้เราเห็นพอลูกแจกไปชึบเดี๋ยวซื้อเพียงรู้เลยมันมีปันแตกของพอแตกไป กบแม่ซื้อขนมยังนำยาจึนเข่าพา่ทุกคนฝนกะหาแต่เสาตกเฮ้ยโม้ยเสาตกตกเมื่อคืนคนมาไหลยอยู่เนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดวัดเยี่ยมหอยเดี๋ยวชิเข้าไปทางในคนก็ถือว่ามาหลายอยูน่นาะแต่มีบาทแค่สองบาทต้องรีมเห็นละเมื่อกี้เก็กำลังจทัทพาเขา้าปะ่ะนี่รอบๆวัดเดี๋ยวชิพายเ,เบิ่งน้ำทุกคน ไปเบื้องน้ำสาดมาขึ้นหลายสนเหมืนตกเกลือทุกเนือเลยเออน้ำหลป้าโอ้โหตกลงไปยังดิ่มไวอยู่ล่ะไปเลยไปน้ำน้ำยอย่าตามมาจิตกน้ำเฮ้ยน้ำขึ้นค้นหลายเลยดิยตกลงไปนดิไปน้ำน้ำเลยจริงิงปะ คุณนะทางคุณหุตยานเ<า>ชื่อมาเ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 ซบาทเอ้ไปนั่งยวดตอดนตอนี้คุยกันกรองจัดผ้าเข้า น้ำยาสีกับแปะน้ำยาด้วค่มีมักบิงหอมทุกคนนี่คนกนำลังแบบคี่อย่างกับหูคางคาทเารอ คแล้วไ่ช่อันนี้จริงเพิ่ไปใช่เงินนะ่แล้วใส่พันนึงบาทแบบคือแบบบม่อไมาวัดคนในที่เท่ละคนคนแล้วไปนั่งที่เพเลยขานนี้จ็ไถูไปทเทียวหรื ใช่ทางนี้ไปแชงพี่ไปมาพี่เอาีิมาใช้ทางพี่ไป,พ,พ,พ,ไปพ่อกระหลงเมื่อกี้นี้นะเออใช้จักรพรรสวัสดิ์พี่ไป Yeah. ผ่าดทีเยี่ยมห้อยละนะทุกคนน,นี่ทุกคนตอนนี้ต้องยิมเอ,อ,อมาดอกไม้ทีขาดเจ้าแบบเอยียงก็ใสเจสบบาทสวันด์อืมมาทิมไมตู้พึ่งบอกมาทิมแถวนี้นนี้มัง้งเราจะเอาตานไปเก็บถ้วยไปล้างหลังจากนั้น ไปทุกคนเดี๋ยวน้องดีจะไปล้างถ้วยก็ไปล้างถ้วยแล้วก็คลายมือเฮ้ยเล่าทุกคนตอนนี้แหละยา้องดีมก็ล้างถ้วยเฮ็ดอย่างเวยเพฝุ่นเรียบร้อยละน,น,นี่ก็มาเหงาหงายคนเลียวตัดไม้นี่ทั้งหลังแล้วตอนที่แล้ววันที่ยังไปตัดลบมากิบอกว่าเหงานี้แบบเข้ามาปุ๊บเย็นเลยเย็นสุดๆไปเลย อ่ะรถถ่ายตู้รู้สึกว่า่รงฝนอยู่บ่ค่อยได้มานั่งเพราะว่าอยู่กับลังคาหัวเอ๊ะบ่จีเจ้าของียังเฮาายังตู้หัวบ่จีเจ้าของโอเคทุกคนตอนนี้เขาก็ลังมาฮอดเงินละจืดจๆดจืดจืดชอย่างกัเกือบเงี้ย มือนี้น้องดีไปเสียงสีมานี่มันขึ้นอย่างนี้เลยได้ใบดีสุดๆโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องดีไปขอตัวลาไปก่อนจบคลิปนี้ฝากกดเหตซีทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดสตสามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีและน้องได้คลิปต่อไปแล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ย่าท่องน้องดีน้องได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอเอาคำมาสปไปดีสวัสดีพี่เอซีทุกคนนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ